สวัสดีครับ สุกแล้วพี่น้อง เห็ดดึงเห็ดสุกแล้วจะห้อยด้วย
รสดี
รสดีจักหน่อยครับ บ่หลายมันจะเค็มนี่นี่ห้อยแล้วบ่ใส่เกลือครับใส่รสดี
เกลือก็ใส่ได้ รสดีก็ใส่
เกลือก็ใส่
แล้วแต่ผู้มัก
แต่มักครับบางคนก็ใส่เกลือ เห็นบ่พี่น้องหนึ่งเห็ดไข่เห็ดปวกตาบเห็ด เห็ดรวมครับ นี่
หอม หอมไปตู้ค่ะ
นี่หนึ่งไก่ชิ้นบักใหญ่นี่แจ่วบักพริกดิบครับ กินใส่เตียงละมันเตียง นี่ ตักตักตรงนี้ อืม นี่ เป็นไรพี่น้องบ้าน แซ่บแซ่บสวยๆนำกันครับนี่ คือสิแล้วแรงเลยเลยนี่กินอีกก็ได้ดอกเฮ้ยเจียวบักพริกดิบเห็นไหมพี่น้อง เจียวไปนะ นี่กับเห็ดไข่ จ้ำเจียว อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ แจ่วพริกดิบกับหนึ่งเห็ดไข่หนึ่งไก่ ยั่วๆอืม หนึ่งไก่ ไก่ตลาดกับไก่ตอน ไก่ตอนซีโร่ครับ อืม หนึ่งเห็ดปวก สี่เห็ดไข่ นี่ดอกบาน ดอกบานก็แซ่บครับจ้ำ อืม สุดยอดพี่น้อง แจ่วก็แซ่บ บ่เผ็ด พอดี ไก่กับหนึ่งเปื่อยๆครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง เข้ากันกับน้ำเห็ด ซึมใส่กันบู๊ยหมดเท่านั้น นัวเดียวน้องนัวครับ นัวอี จ้ำแจ่ว แต่พริกดิบ หัวบักพริกจักหน่อย บักนาวหอมครับ ใส่น้ำปลาแดกตอน สุดยอด จำเข้ากันดี ลองลอง มันใกล้กับนุ่มพี่น้องใกล้ตอน อืมนี่ดอกก็แซ่บอยู่ครับ แก้มก็ข้าวเหนียวก็แซ่บ นี่ อีกออกจังหน่อย เข้ากันนี่พี่น้อง ใส่หลายๆนี่ แซ่บอีหลี นัวนัวนัว เห็ดกับไก่มันละถือกันหรือเปล่า คุย แจ่วพริกดิบ อืมแซ่บใส่เก็บไหมไหม